โอ้ คือใหญ่มากเลยนะครับ เป็นคล้ายๆกับชะโงหินนะครับ แต่ก็ดูเป็นถ้ำได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ โอ้ รู้สึกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ มีพระมา เคยมีพระมาอยู่นะครับ มีร่องรอยการจุดเทียนนะครับ นี่ครับผมเป็นอาสนะนะครับของพระนะครับ สวัสดีครับ ผมเต้พาเที่ยวป่านะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาคนดูทุกคนนะครับ มาสำรวจนะครับ ป่านะครับผม ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปเรียวๆเลยนะครับผม ซึ่งผมไม่มีจุดมุ่งหมายนะครับ ก็จะพาทุกคนเดินเข้าไปในป่าเลยนะครับผม จะพาชมนะครับว่าในป่าฤดูหน้าใบไม้ผลินะครับ ตอนนี้นะครับ สภาพป่าเป็นแบบไหนนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ ก็จะได้ดูภายในคลิปนี้นะครับผม ก็เห็นอะไรนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับผม แล้ววันนี้นะครับเราจะไปสำรวจนะครับ เผื่อเราเจอถ้ำพระนะครับ หรือที่พักสงฆ์พระนะครับ ภายในเขานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นะครับ เป็นเทือกเขาภูพานนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้นะครับถ้าเจออะไรนะครับ สิ่งแปลกใหม่นะครับ เส้นทางใหม่ๆนะครับ ซึ่งเส้นทางนี้นะครับ ผมยังไม่เคยเดินมาสำรวจเลยนะครับ วันนี้นะครับจะถือโอกาสนะครับ พาคนดูทุกคนนะครับ มาสำรวจนะครับ เส้นทางในป่านะครับ พร้อมกันกับผมนะครับ ว่าผมจะเจออะไรนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็เดินป่าคนเดียวเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะเจออะไรนะครับ อย่าเพิ่งกดดีผมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องผมด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ผมไปครับเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยครับ ผม ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่ด้านหลังผมนะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่อยู่กลางป่านะครับ ผมเป็นจุดสตาร์ทของเราวันนี้นะครับ ผมก็จะ ถ้าใครอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ ผมจะพาเดินนะครับสำรวจนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ด้านหลังของกำแพงวัดดอยนะครับ วัดดอยธรรมเจดีย์นะครับ ผมซึ่งจะอยู่โซนด้านในสุดนะครับ ผมจะเดินสำรวจดูนะครับเพราะผมดูจากแผนที่นะครับ ผมเห็นเหมือนจะเป็นกับหุบเขานะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีถ้ำไม่มากก็น้อยนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมไปครับ อันดับแรกนะครับ ของเราวันนี้นะครับ ผมมาเจอเป็นนะครับ เป็นลานหินนะครับ ผมซึ่งเป็นลานหินคล้ายๆกับมีการตัดนะครับ ตัดแล้วก็เรียงตัวกันไว้นะครับ เห็นไหมเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับ ผมว้านี่ครับผม ด้านล่างนี่เหมือนกับ เป็นที่นั่งเลยนะครับ นี่สะอาดมากเลยนะ มีพระมา นั่งสมาธิอยู่บริเวณนี้ก็น่าจะไม่ใช่นะครับผม อ๋อ มหัศจรรย์มากเลยนะ ก็พื้นผิวนะครับขรุขระมากเลยนะครับ โอ้ เป็นทรายขาวเลยครับบริเวณนี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดินต่อนะครับผม จุดมุ่งหมายของวันนี้นะครับผมอยากจะ ไปตามหาถ้ำนะครับที่ผมยังสำรวจไม่ครบนะครับ เดินมาได้สักพักนะครับก็จะเป็นลานหินกว้างนะครับผม สามารถมองเห็นวิวของอำเภอโคกศรีสุพรรณได้เลยนะครับ โอ้สะอาดตามากเลยนะครับ คืออยู่ สูงมากนะครับสามารถมองเห็นวิวได้ไกลมากครับ โอ้เดินมาได้บริเวณนี้นะครับลมพัดเย็นมากนะครับดูบริเวณนี้ คล้ายๆกับ สถานที่โล่งนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็น่าจะเป็นลานหินนะครับ นะ แล้วก็มันจะมีเขาอีกลูกหนึ่งก็คือฝั่งโน้นนะครับก็คือฝั่งไอ้ วัดดอยนะครับ ธรรมเจดีย์นะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางลงผมจะพาลงไปหุบด้านล่างนะครับ ผม ทราบข่าวมาว่า มีน้ำตกนะครับน้ำตกหนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอโคกศรีนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตปีนเขาลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราหาทางลงก่อนนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลงมานะครับ จะเป็นก้อนหินนะครับก้อนใหญ่มากนะครับบริเวณนี้นะ เห็นไหมก็คือแยกกันอยู่เลยนะครับ จากข้างบนนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ปกคลุมไว้นะครับผม โอ้ นะครับ โดดลงไปดีไหมนะครับ เดี๋ยวเราลงก่อนนะครับผม ด้านล่างนะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นชะโงกหินเยอะเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นไทรนะครับ อ๋อ เป็น คล้ายๆกับ โอ้ เห็นไหมครับ เราเจอ ถ้ำอีกถ้ำหนึ่งแล้วนะครับ อ๋อ โอ้ อากาศดีมากครับผม โอ้ คือใหญ่มากเลยนะครับ เป็นคล้ายๆกับชะโงกหินนะครับ แต่ก็ ดูเป็นถ้ำได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ โอ้ รู้สึกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ มีพระมา เคยมีพระมาอยู่นะครับ มีร่องรอยการจุดเทียนนะครับ โอ้ เป็นที่พักของชาวบ้านหรือเปล่านะครับ บริเวณนี้นะ โอ้ เหมือนเมืองบางบทเลยนะครับ ก็คือ ผมยังไม่เคยมานะครับ ผมเพิ่งมาเจอครั้งแรกนะครับ นี่เห็นไหมครับ หินก้อนใหญ่มากนะครับ เหมือน ออกมาได้ไงนะครับ เห็นไหม หอมนี้ก็รังแตนนะครับ เกือบโดนนะ น่าจะเป็นรังเก่า เดี๋ยวผมจะนั่งพักก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยเดินทางต่อนะครับ โอ้ อากาศเย็นมากนะครับ เลยขอพักตรงนี้สักหน่อยนะครับ แล้วค่อยเดินทางต่อนะ หลังจากที่เราได้เดินลงมานะครับ จากเขาด้านบนนะครับผม ผมก็ เดินมานะครับ ฝั่งนั้นนี้น่าจะเป็นลำธารนะครับ ตัวนี้นะครับ ชาวบ้านเขาน่าจะเรียกกันว่านะครับ เป็นน้ำตกเสียสาวนะครับผม นี่นะครับ แต่ตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วนะครับผม ถือว่าเป็นลำห้วยที่ใหญ่มากนะครับ โอ้ ใต้เพิงหินตัวนี้แหละครับ เห็นเหมือนมี เหมือนเป็นที่พัก สงฆ์เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ โอ้ เหมือนมีเคยพระมาใส่จริงๆด้วยครับ เป็นเพิงหินนะครับผมแล้วก็ยื่นออกมานะ โอ้ ใต้เพิงหินเลยนะครับ นี่ครับผมเป็นอาสนะนะครับของพระนะครับ ก็คือยัง ถือว่าปลวกเริ่มกินหมดแล้วนะครับผม เป็นชะโงกหินเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ เป็นลำธารนะครับ ส่วนมากนะครับ แถบนี้นะครับ พระท่านนะครับ ถ้าจะเลือกสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ส่วนมากจะเลือกสถานที่ที่ ใกล้กับ แหล่งน้ำนะครับ โห ตอนนี้น้ำในห้วยก็ แห้งหมดแล้วนะครับ เป็นลำห้วยที่อยู่กลางป่านะครับผม ฝั่งนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพา เดินตัดขึ้นไปบริเวณนี้นะครับ น่าจะมี ถ้ำอีกสักแห่งนะครับ อีกถ้ำนะครับ ให้เราได้สำรวจดูนะครับ นี่เป็นกำแพงหินนะครับ นี่นะ โอ้ เห็นเหมือนกับเป็น ฝั่งด้านนี้นะครับ เป็นพนังหินนะ นี่เป็นห้องน้ำหรือเปล่านะครับ เป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ โห ห้องน้ำนี่ใครมาสร้างไว้เนาะครับนี่ครับ ที่ผมเจอนะครับ เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็บริเวณด้านใกล้เคียงนะครับ ไม่มี สถานที่หรือว่าที่พักพระเลยนะครับ มีแค่ตัวนี้โดดๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะเป็นน่าจะเป็นที่พักสงฆ์ฝั่งโน้นครับ นี่ครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็ กำแพงวัดดอยนะครับ จะเป็นเขาลูกโน้นนะครับ แต่ที่เราขึ้นมานะก็จะเป็นหุบด้านล่างนะครับ คือเขาคนละลูกนะครับ ก็เดินขึ้นมาอีกฝั่งนะครับ จะเป็น ก้อนหินขนาดใหญ่มากนะครับ เห็นไหม อ๋อ มันจะเท่ารถ10 ล้อนะครับ ผมว่านะ โอ้ ตัดเข้ามาฝั่งนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น ลานหินนะครับ โอ้โห วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า เราเดินไกลมากครับผม เดินทางมาแล้วประมาณสักชั่วโมงนะครับ เดินอ้อมเขาเลยนะครับผมพาสำรวจถ้ำวันนี้นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เราเจอถ้ำหนึ่งถ้ำแล้วก็เจอ เป็น ที่พักสงฆ์นะครับนี่หนึ่งแล้วก็ นี่เป็นห้องน้ำนะครับอีกหนึ่งแห่ง นะครับ สิ่งที่เจอนะครับ จะเป็นคล้ายๆกับ ถ้ำนะครับ ฝั่งนี้นะครับ โห โถงถ้ำใหญ่มากนะครับ โห เป็นชะโงกหินนะครับ โหปีนเขาทั้งวันเลยครับวันนี้ โอ้เหมือนฝั่งโน้นนะครับ ผมจะเจอเป็น หินนะครับก้อนใหญ่มากเลยนะ ฝั่งด้านนี้นะครับผมก็คือเป็นก้อนหินที่ ใหญ่มากนะครับ ในแถวนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะใหญ่สุดแล้วนะครับ โอ้ โอ้เห็นไหมครับ คือใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่านะครับ โห โอ้เห็นไหมครับ คือใหญ่มากนะครับเหมือนจะถล่มเลยนะครับแต่ไม่ถล่มนะครับ โอ้ โอ้ มีชะง่อนหินนะครับ เห็นไหม คลิปนี้นะครับ ผมน่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม การเดินป่าสำรวจถ้ำนะครับผม ซึ่งถ้ำสุดท้ายของเราวันนี้นะครับ ดูข้างหลังผมนะครับ มีความใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมลงไปด้านล่างดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ โอ้ ใหญ่มากเลยนะ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความยิ่งใหญ่นะครับ ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้นะครับผม ถ้าชอบก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกเม้นต์ทุกกำลังใจนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมเสมอมานะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ